สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนต่อเล็บ PVC นะคะ อ่าตอนแรกเราก็จะมาเลือกเบอร์หรือขนาดของเล็บ PVC ให้เหมาะกับเล็บจริงของเรานะคะ อ่าถ้าเราเลือกได้แล้วเราก็จะมาตะไบ ตรงโคนเล็บนะคะ ให้เป็น ให้มันกลมเหมือนทรงหน้าเล็บเลยนะคะ หลังจากที่เราตะไบเสร็จเราก็ มาเช็คอีกรอบนึงว่า มันสวยหรือยัง ถ้าสวยแล้วเราก็มาบัฟต่อเลยค่ะ บัฟเพื่อที่ว่าจะไล่ความคมของมันเนาะ อ่าหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหน้าเล็บเลยค่ะ เราจะใช้ที่ดูหนังนะคะ มาดูหนัง ให้สะอาดเลยนะคะ เพื่อที่ว่า เวลาเราติด PVC เนี่ย จะทำให้ PVC ของเราติดทนนะคะ จากหลังจากที่เราดูหนังเสร็จเราก็มาตะไบหน้าเล็บนะคะ การตะไบหน้าเล็บนี้เราจะตะไบเพื่อให้ไล่ความมันเนาะ ตะไบเสร็จแล้วก็เตรียมเล็บ PVC ตะกี้ของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้และตะไบไว้เนาะ เราก็เตรียม PVC มาหยอดกาวได้เลยค่ะ การหยอดกาวเราก็หยอดตามปริมาณของเนื้อหน้าเล็บนะคะ ถ้าหน้าเล็บใหญ่ก็หยอดเยอะหน่อย หน้าเล็บเล็กก็หยอดตามปริมาณนั้นเลยค่ะ การติด PVC เราจะติดให้กาวกับข้างในมันจะไม่มีฟองอากาศนะคะ ถ้าติด ให้มันมีฟองอากาศมันจะทำให้ PVC ของเราหยุด จะอยู่ติดทนไม่นานนะคะ หลังจากที่เราติดเสร็จปุ๊บเราก็มาตะไบทรงตามที่เราชอบเลยค่ะ จริงๆอันนี้จะตัดความยาวลงก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่แต่ละคนเนาะว่าชอบยาวชอบสั้นขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เราตะไบเสร็จเราก็มา บัฟเพื่อเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเตรียมทาสีแล้วค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เช็ดหน้าเล็บทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะลงสีนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ การต่อ PVC ง่ายนิดเดียวนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ